กลับมาอีกครั้งกับ MAS Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกในหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจและถูกพูดถึงมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือสมรรถนะความสามารถและราคาของเครื่องบินขับไล่ของประเทศไทย หลายคนสงสัยว่ากองทัพอากาศไทยแข็งแกร่งแค่ไหน ปัจจุบันไทยมีเครื่องบินขับไล่อะไรบ้าง และกองทัพไทยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาควันนี้เราจะมาวิเคราะห์แบบละเอียด แต่เข้าใจง่ายเพื่อให้คุณได้เห็นภาพชัดเจนถึงสมรรถนะและราคาที่แท้จริงของเครื่องบินขับไล่ไทย ก่อนอื่นต้องบอกว่าทำไมเครื่องบินขับไล่ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับประเทศไทย กองทัพอากาศไทยหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า RTAF นั้นถือเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชีย และตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาไทยพึ่งพาเครื่องบินที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา สวีเดนและแม้แต่จีนด้วยตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยจำเป็นต้องมีเครื่องบินที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ได้รวดเร็ว รักษาสมดุลของภูมิภาคและเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นสมรรถนะจึงสำคัญมากทั้งความเร็วความคล่องตัวระบบเรดาร์และอาวุธที่ติดตั้งได้แต่ในขณะเดียวกันเรื่องค่าใช้จ่ายและงบประมาณก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดหนัก เพราะเครื่องบินขับไล่นั้นคือยุทโธปกรณ์ที่มีราคาแพงที่สุดอย่างหนึ่งของกองทัพ ในปัจจุบันกระดูกสันหลังของฝูงบินขับไล่ไทยยังคงเป็น F16 Fighting Falcon ซึ่งเป็นเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกาที่ไทยซื้อเข้ามาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1980 ถึง 1990 แม้ว่า F16 จะยังมีศักยภาพอยู่แต่ก็ถือว่าเริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ในยุค 5 Generation สมรรถนะของ F16 ยังคงยอดเยี่ยมบินได้เร็วกว่าแมท 2 ความคล่องตัวสูง และสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทั้งแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น แต่ปัญหาคือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่สูงขึ้นทุกปี เพราะตัวเครื่องบินเริ่มเก่าหากไทยต้องการอัปเกรด F16 ให้ทันสมัยจริงๆ ก็ต้องลงทุนมหาศาลกับระบบเรดาร์ อิเล็กทรอนิกส์และอาวุธ นอกจาก F16 แล้วไทยยังได้ตัดสินใจครั้งสำคัญเมื่อซื้อ JAS 39 Gripen จากสวีเดนเครื่องบินรุ่นนี้มีชื่อเสียงว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่า ดูแลง่ายและอเนกประสงค์มากไทยมีกริปเพนอยู่ 12 ลำและได้ประจำการแล้วในกองทัพไทยมานานกว่าทศวรรษ แม้ว่ากริปเพนจะไม่ได้บินเร็วเท่า F16 แต่ก็มีระบบเรดาร์ที่ทันสมัยความคล่องตัวสูงและเหมาะกับการปฏิบัติการในพื้นที่จำกัดอย่างน่านฟ้าไทยข้อดีใหญ่ที่สุดของกริปเพนคือเรื่องราคา ถ้า F16 ราคาประมาณ 60-80 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำ Gripen จะอยู่ราว 40-60 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษายังถูกกว่าอย่างมาก ทำให้ไทยประหยัดงบในระยะยาว ดังนั้นถ้าพูดเรื่องสมรรถนะ F16 เป็นเครื่องบินที่มีประวัติการรบจริงยาวนาน ความเร็วสูงความสามารถพิสูจน์แล้วส่วน Gripen แม้จะไม่เร็วเท่าแต่ระบบทันสมัยกว่าประหยัดกว่าและมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมของไทยมากกว่า การมีทั้งสองรุ่นในฝูงบินจึงช่วยสร้างความสมดุล แต่คำถามคือเพียงพอสำหรับอนาคตหรือไม่ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยเคยแสดงความสนใจ F-35 ของสหรัฐซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นล่าสุดและล้ำสมัยที่สุด F-35 มีเทคโนโลยี stealth ขั้นสูงระบบเซ็นเซอร์ที่เหนือชั้นและความสามารถในการควบคุมสนามรบที่ไร้คู่แข่ง แต่ปัญหาคือราคาแพงมากเครื่องหนึ่งลำเกิน 100 ล้านดอลลาร์แถมค่าดูแลก็สูงกว่ามาก และยังติดข้อจำกัดทางการเมืองที่สหรัฐอาจไม่อนุญาตให้ขาย อีกด้านหนึ่งมีการพูดถึง J10C ของจีนซึ่งราคาถูกกว่ามากอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านดอลลาร์ สมรรถนะก็ไม่เลวมีเรดาร์ AESA ความคล่องตัวสูงและติดอาวุธจีนรุ่นใหม่ได้แต่ปัญหาคือกองทัพไทยใช้ระบบตะวันตกเป็นหลัก ถ้าไปซื้อ J10C ก็อาจเกิดปัญหาเรื่องการบูรณาการ ถ้ามองเรื่องงบประมาณกองทัพอากาศไทยมีงบราว 1.4 พันล้านดอลลาร์ต่อปีในนี้ส่วนใหญ่หมดไปกับการบำรุง F16 ที่แพงขึ้นเรื่อยๆ โดย F16 1 ชั่วโมงบินอาจมีค่าใช้จ่ายถึง 25,000 ดอลลาร์ ในขณะที่ Gripen ใช้แค่ 5,000 ถึง 8,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งต่างกันมากทำให้ Gripen เป็นเครื่องบินที่คุ้มค่ากว่าในระยะยาว ลองเปรียบเทียบราคาใหม่ๆอีกครั้ง F16V รุ่นล่าสุดอยู่ราว 70 ล้านดอลลาร์ Gripen E รุ่นใหม่ล่าสุดอยู่ราว 60 ล้านดอลลาร์ J10C ราว 40 ล้านดอลลาร์ ส่วน F35 เกิน 100 ล้านดอลลาร์ ดังนั้นถ้าไทยอยากได้สมดุลระหว่างงบและประสิทธิภาพ Gripen ดูจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด ที่สำคัญการซื้อเครื่องบินไม่ได้จบแค่ลำตัว ยังต้องรวมถึงระบบอาวุธเรดาร์อะไหล่และการฝึกนักบินทั้งหมดเช่นโปรแกรม Gripen ของไทยก็ไม่ได้ซื้อเฉพาะเครื่องบิน แต่ยังรวมซาบ 340 AEW และ C เครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพด้านการควบคุมการรบในอากาศอย่างมหาศาล ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียน มาเลเซียมีสุ 30 MKM ของรัสเซียซึ่งใหญ่กว่าและบินได้นานกว่าสิงคโปร์มี F-15SG และกำลังรับ F-35 ซึ่งถือว่าทันสมัยที่สุดในภูมิภาค เวียดนามมี Su-27 และ Su-30 จากรัสเซียเทียบกันแล้วไทยถือว่ามีฝูงบินที่ดีแต่ยังไม่ใช่ระดับบนสุดการพัฒนาเพิ่มเติมจึงเป็นเรื่องเร่งด่วน สิ่งหนึ่งที่ไทยทำได้ดีคือการฝึกและความร่วมมือระหว่างประเทศ อย่างการฝึก Cobra Gold ร่วมกับสหรัฐและพันธมิตรทำให้นักบินไทยได้ประสบการณ์ตรงกับเครื่องบินที่ทันสมัยจากชาติอื่น สมรรถนะไม่ได้อยู่แค่ที่เครื่องบิน แต่อยู่ที่นักบินยุทธวิธีและระบบสนับสนุน ซึ่งไทยเองก็รักษามาตรฐานการฝึกไว้ได้ดี ถ้าพูดถึงอนาคต 10-20 ปีข้างหน้าไทยอาจพยายามหาทางซื้อ F35 แต่ก็ยังไม่แน่อาจเลือกขยายฝูง Gripen ไปสู่รุ่น E ที่มีรัศมีการบินและระบบทันสมัยขึ้น หรืออาจเลือกแนวทางผสมคือปรับปรุง F16 บางส่วนเพิ่ม Gripen และเสริมด้วยโดรนโจมตีเพื่อลดต้นทุนและความเสี่ยง เมื่อสรุปภาพรวม F16 ยังคงดีแต่เก่าและแพง Gripen มีความสมดุลระหว่างสมรรถนะและราคา F35 ดีที่สุดแต่แพงและยากจะได้มาส่วน J10C ถูกกว่าแต่ไม่เข้ากับระบบเดิมของไทย ดังนั้นทิศทางที่สมเหตุสมผลที่สุดคือการพึ่งพา Gripen เป็นหลักในอนาคต นี่คือภาพใหญ่ของสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ไทย ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดสมดุลทางอากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคต และนี่ก็คือรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ไทย ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม MAS Auto Garage และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไร ไทยควรซื้อ F35 หรือควรขยาย Gripen ต่อไป หรือจะลอง J10C จากจีนผมอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า